สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา ต่อวงจรไฟผ่าน ระบบรีเลย์นะครับ รีเลย์ BOSCH ห้าขานะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นนี้ครับ รีเลย์ BOSCH ห้าขา นี่ครับ สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับตัวเนี้ย มันจะมีอยู่ห้าขา นี่ครับ แต่ละขาแต่ละขามีเบอร์บอกนะครับ เปรียบเทียบเอาอย่างนี้นะครับ วงจรนะครับ มีขาสามสิบนะครับตัวล่างนี่ครับสามสิบตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาแปดห้า ขาแปดหก แปดหกฝั่งนี้ แปดเจ็ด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 นะครับ จำแต่ตัวเลขพอนะครับ จำแต่ตัวเลขเอานะครับ ไม่ต้องมาดูสายสี สายไฟสีอะไรไม่ต้องดูครับจำตัวเลขเอาแล้วก็ต่อตามตัวเลขครับถูกแน่นอนครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มต่อกันเลยครับ นี่ครับไฟมาจาก แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับขั้วบวกนะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ แล้วมาเข้าซ็อกเก็ตนะครับขั้วบวก เป็นสีแดง ฝั่งซ้ายมือเป็นสีแดงขั้วบวกทั้งหมดนะครับ แล้วก็สีดำ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับสีฟ้านี่ครับ สามขั้วขั้วลบทั้งหมดครับ จะมาต่อนะครับ จับรีเลย์หันหาตัวตัวเองครับ เนี่ยที่มีฝั่งเนี่ย หันหา ตัวของเรานะครับ แล้วก็ สายไฟเลี้ยงนะครับ สามสิบนะครับ สายไฟเลี้ยงสายไฟตรงเลยนะครับตัวนี้ ต่อเข้าขั้วบวก ที่ฟันผ่านฟิวมานะครับ นี่ครับ เข้าขาสามสิบ แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์ไฟ มาจากขั้วบวกเหมือนกันครับ ผ่านฟิวมาเหมือนกันที่นี่ นี่ครับ ขั้วบวก ไฟแช่นะครับ รีเลย์สามสิบขาสามสิบผ่านสวิตช์ไฟ อีกเส้นหนึ่งนะครับขั้วบวก ผ่านสวิตช์ สวิตช์นะครับ แล้วก็มาเข้า ขาแปดห้านะครับ ขาแปดห้า เนี่ย สามสิบเข้าตัวนี้นะครับ สามสิบ ตัวล่าง แปดห้า ผ่านจากสวิตช์แปดห้านะครับ ขาแปดหกนะครับ ขาแปดหกขั้วลบนะครับขาแปดหก ขาแปดหกนะครับ เนี่ยแปดหก ฝั่งซ้ายมือนะครับ ขาแปดหกนะครับขั้วลบนะครับ เข้าขั้วลบ อืม ครบแล้วนะครับ ฟังเสียงดีเลย์ครับทำงานครับ ได้ยินครับ อันนี้ครบวงจรแล้วนะครับจะต่อไฟไปนะครับถึง เรามาต่อหลอดไฟนะครับ นี่นะครับหลอดไฟนะครับไฟนะครับ มีสาย สายดำลบสายแดงหลอดไฟ เขียวหลอดไฟ ครับเลือกเอานะครับ ขั้วแปดเจ็ดนะครับต่อไปหลอดไฟนะครับขั้วแปดเจ็ด ขั้วแปดเจ็ดจะมีสองขั้วนะครับ แปดเจ็ดมีสองขั้วนะครับแปดเจ็ด ขั้วไหนก็ได้นะครับ ผมเอาขั้วกลางนะครับแปดเจ็ด ต่อเป็นหลอดไฟต่อเป็นโหลด หลอดไฟนะครับ สายลบ สายลบจากหลอดไฟ สายลบจากหลอดไฟนะครับ มาเข้าลบแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดูครับนะไฟติดแล้ว รีเลย์จะช่วยทำ ทำหน้าที่เพิ่มไฟนะครับลดภาระของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าข้างในนี้จะมีขดลวดทองแดงอยู่นะครับ ทำหน้าที่เพิ่มไฟนะครับ ไม่ให้แบตเตอรี่ไม่ไม่ดึงไฟจากแบตเตอรี่แบบตรงๆครับ จะผ่านไฟผ่านจากแบตเตอรี่ผ่าน รีเลย์นะครับ แล้วก็รีเลย์จะทำหน้าที่เพิ่มไฟไปอีกนะครับ นะครับ เดี๋ยว ถ้าอยากต่อไฟเลี้ยวนะครับมีไฟเลี้ยว เลี้ยวนะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับทีนี้ รีไฟเลี้ยว ก็ดึงไฟมาจากขาแปดเจ็ดนะครับ อีกขาหนึ่งนะครับขาแปดเจ็ด นะครับ ก็มาเข้า รีเลย์ ไฟเลี้ยวนะครับ ขั้ว B นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ออกจากขั้ว L ขั้ว L เข้าสวิตช์ ไฟเลี้ยวนะครับนี่นะครับ เข้าสวิตช์ไฟเลี้ยว ออกเข้าสวิตช์ไฟเลี้ยวแล้วก็ออก ซ้ายขวานะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เราจะลองต่อดูครับเช่น เดี๋ยวเปิด เปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวดูนะครับ อ้าว ยังไม่เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวก็จะออกแล้วครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวก็ออกแล้ว รีเลย์ตัวหนึ่งสามารถดึงไฟออกสองเส้นได้นะครับ ปิดสวิตช์ ก็คือปิดการทำงานหมดเลยปึ๊บ เปิดสวิตช์ ไฟดีก็ติดไฟเลี้ยวก็ติด ไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยว ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ